สวัสดี POWERKOP Channel กลับมาอีกแล้วเจ้าแห่งการ Build Up เกมเขาคือใครกันคลิปนี้มีคำตอบฟอร์มสุดยอดยังไงรายละเอียดนะครับก่อนเข้าชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ข่าวความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลนั้นช่วงนี้ก็ stop ไปก่อนนะครับเนื่องจากมีเกมการแข่งขันของบรรดาทีมชาติต่างๆเป็นช่วงเบรกนะครับแล้วก็ ให้นักเตะเนี่ยได้ไปช่วยทีมชาติกันสำหรับลิเวอร์พูลเรามีข่าวที่น่าสนใจก็คือเจ้าติอาโก้ อัลคันทาร่านะครับตอนนี้ หายจากอาการป่วยด้วยโรคโควิด -19 เรียบร้อยนะครับมีภาพที่ปรากฏตามสื่อออนไลน์ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับจาก IG ส่วนตัวของติอาโก้ อัลคันทาร่าแต่งชุดอย่างหล่อเดินเล่นในลิเวอร์พูลอย่างเท่ไปเลยยังความอุ่นใจให้กับเราเดอะค้อปอย่างเราอย่างแท้จริงแต่เรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เป็นช่วงใหม่ของกระผมก็ว่าได้หลังจากที่คือเบื่อลิเวอร์พูลมาแล้วหลังจากแพ้ 7-2 ก็ไปก็หายไปเป็น2อาทิตย์เลยจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องตรอมใจอะไรนะครับก็มีงานมีการแล้วก็ติดธุระอย่างอื่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ไปทำก่อนแล้วก็วันนี้ก็กลับมาด้วยหัวข้อข่าวที่ เป็นช่วงของเรียกได้ว่าเป็นไทย power ของผมแล้วกันนะครับจากช่อง POWERKOP Channel ของผมเองเนี่ย จากฟอร์มอันร้อนแรงของผู้ชายคนนี้นะครับจากสโมสรโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสของเจลีกนะครับเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับผู้เล่นกองหลังทีมชาติไทย ของเรานั่นเองสังเกตได้ว่าช่วงนี้นะครับหลังจากที่ได้ดูเจลีกมานัด2นัดเนี่ย ตอนแรกๆที่ดูเจ้าอุ้มนะครับหลังจากที่ได้แชมป์เจลีกเนี่ยกับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสเมื่อฤดูกาลก่อนเนี่ยฟอร์มในช่วงต้นๆฤดูกาลก็ยังธรรมดานะแต่ในช่วง2นัดหลังล่าสุดนะครับไม่ว่าจะเจอกับเจ้าทีมโชนันเบลมาเร่นะครับนัดนั้นก็แพ้ไป 0-1 เป็นบอลถ้วยเอ็มเพอเรอร์คัพนะครับนัดนั้นเนี่ยเจ้าอุ้มเนี่ยได้บอลจากเพื่อนๆเนี่ยเยอะ มากๆเลยนะครับแล้วก็ เล่นได้ดีมากๆนะครับรับบท กองหลังตัวขึ้นเกมตัว key man ในการขึ้นเกมรุกจากแดนหลังนะครับได้โดดเด่นที่สุดในทีมเลยก็ว่าได้นะครับ วันนั้นเนี่ยเจ้าอุ้มเนี่ย คือ เหมือนกับยังไงดีอะ เหมือนเป็นพ่อบุญทุ่มอะไรอย่างนั้นเลยนะคือกูจ่ายให้มึงไม่รู้จะเท่าไหร่แล้วโยนไม่รู้จะเท่าไหร่แล้ว ถวายพานก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับ เอาเรียกได้ว่าคือเอามือโยนไปให้หม่งกันดีกว่าก็ยังหม่งไม่เข้าเลยวันนั้นเพื่อนเจ้าบรรดาเพื่อนร่วมทีมของเจ้าอุ้มธีราทรในโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยใช้โอกาสสิ้นเปลืองมากแล้วก็ โหม่งไปติดตัวผู้รักษาประตูอยู่ตลอดเวลานะครับแต่สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือ เจ้าอุ้มของเราครับ ฟอร์มการเล่นฉายแววโดดเด่นเป็นสง่ามากมายเสียเหลือเกินเลยไม่ว่าจะเป็นการ จับบอลนะครับที่ดูเนียนตาแล้วก็เนียนกริบเลยเอาลงแทบไม่มีกระเด้นกระดอนกระโดกกระเดก <laughs> จริงๆจับบอลแบบเหมือนผู้เล่นระดับ world class อ่ะเป็นผู้เล่นระดับโลกเลยจริงๆนะทั้งที่เจ้าอุ้มเป็นผู้เล่นระดับเอเชียนะแต่ผมว่า คลาสเขาอ่ะมันเหมือนไปอีกระดับหนึ่งแล้วไม่เชื่อเพื่อนๆลองดูนะคลาสของอุ้มธีราทรเนี่ยในทุกๆ skill การเล่นเนี่ยผมว่าเขา โดดเด่นและนำหน้าเพื่อนร่วมทีมไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะไม่ได้อวยกันนะแต่ลองไปเปิดดูใน YouTube ได้ลูกที่เป็นจุดเด่นของอุ้มธีราทรนะครับดูได้เลยนะครับ ลูกการแทงบอลทะลุให้กับเพื่อนหรือการจ่ายบอลสั้นๆเนี่ยการกระแทกบอลของธีราทรมีความรุนแรงแต่แม่นยำนะ มันสามารถผ่าน ตัวรับนะครับหรือว่าตัวป้องกันของคู่ต่อสู้ได้โดยตลอดเวลาแล้วก็ การตัดบอลจากเท้าธีราทรเนี่ยยากมากนะเพราะเขาจ่ายบอลได้ แม่นและก็รุนแรงแถมตรงตัวเพื่อนสามารถเอาไปเล่นต่อได้เลยหลายๆช็อตนะสังเกตไหมเวลาบิ้วขึ้นเกมมาจากแดนหลังกระแทกมาเพื่อนเล่นต่อได้เลยมัน จากตำแหน่งไปสู่อีกตำแหน่งได้ทันทีถ้าเป็นอุ้มก็อุ้มมาขึ้นจากหลังมากลางไอ้ตรงกลางก็พุ่งไปหน้าเลยหรือว่าจะเป็นจังหวะที่ขึ้นเกมด้านข้าง กับเพื่อนที่อยู่ปีกซ้ายเนี่ยถ้าลองวิ่งแลบเนี่ยอุ้มเนี่ยถ้าแทงเนี่ยจะทะลุช่องทีเดียวตัวริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยสามารถเลี้ยงเข้าไป ครอสเปิดเข้ากลางหรือว่าสามารถเลี้ยงทะลุนะครับ ตำแหน่งเนี่ยไปสู่แดนสุดท้ายหรือสุดเส้นแล้วครอสมาให้เพื่อนทำประตูทำให้ เกิดเกมรุกอย่างฉับพลันและมีประโยชน์ต่อ เกมบุกของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเป็นอย่างยิ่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 งยวดเลยแล้วก็มาเห็นเด่นชัดในนัดล่าสุดคือเจอกับทีมจูนิตะโออิตะนะครับที่ชนะไปด้วยสกอร์4-0 นัดนี้อุ้มเล่นได้โดดเด่นไม่แพ้นัดที่เจอกับโชนันเบลมาเร่เลยนะครับทักษะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะ skill การจับบอลการจ่ายบอลหรือว่า signature ของเขาในเรื่องการโยนบอลเนี่ยเขาก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มมาที่เห็นได้ชัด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 เจนเลยก็คือ skill ครับ skill ทักษะส่วนตัวเจ้าอุ้มมีความกล้าเล่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ มีความพัฒนานะครับใน ลีลาการเล่นเนี่ยพัฒนาขึ้นในอีกระดับหนึ่งสังเกตว่าแต่ละช็อตในการเล่นของอุ้มเนี่ยเหมือนเขาจะคิดวางแผนไว้ก่อนการเล่นจะดูเนียนตานะครับแล้วก็เหมือนกับว่าคิดไว้แล้วว่าจะเล่นแบบนี้ทำให้การเล่นเนี่ยไม่ค่อยเสียง่ายๆแล้วก็สามารถจะดำเนินเกมได้อย่างต่อเนื่องได้เลยทันทีแต่ที่ผมชอบชอบชอบสุดๆแล้วผมเรียกเขาว่าเป็นราชันแห่งการบิวอัพเกมก็คือว่าทุกๆ play การเล่นของธีราทรเนี่ยจะมีการจ่ายบอลที่มีลักษณะ killer pass หรือมันจะทะลุทะลวงฝ่าเกมรับของคู่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดีและจะทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถนำลูกที่ธีราทรจ่ายเนี่ยไปเล่นหรือเข้าไป สร้างสรรค์เกมรุกได้โดยทันทีทันใดจริงๆทุกๆการจ่ายบอลของธีราทรมีความสัมพันธ์ต่อระบบการเล่นของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเป็นอย่างยิ่งยิ่งยิ่งเพราะฉะนั้น จะขาดธีราทรไม่ได้ในช่วงนี้ถ้าไม่เชื่อ ลองไปติดตามชมคลิปการเล่นของธีราทรนัดล่าสุดดูนะครับเขากล้าเล่นมาก เริ่มโชว์ลีลาลวดลายมากขึ้นนะครับจากการที่อยู่กับทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยประมาณ3ฤดูกาลและการเล่นต่างๆเนี่ยโอ้โหดูแบบ เอา เรียกได้ว่ายกระดับตนเองเนี่ยขึ้นมาเหนือกว่าผู้เล่นภายในทีมอีกระดับหนึ่งจริงๆนะไม่เชื่อลองดูยกระดับการเล่นมาเดี๋ยวนี้ธีราทรนะครับนอกจากการแทงทะลุช่องการจ่ายบอลการจับบอลการวางบอลที่แม่นยำเนี่ย ยังมี ความกล้าเล่นสังเกตนัดล่าสุดนะจะมีการกระดกบอลเลี้ยงตัวไขว้หลอกคู่ต่อสู้ได้อย่างเป็นธรรมชาติและ ไม่ได้ใช้อย่างพร่ำเพรื่อเข้าใจไหมเขาเรียก ใช้แบบคนมีคลาสมีชั้นของ ฟุตบอลน่ะที่เพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพราะฉะนั้น จาก performance ฟอร์มการเล่นของธีราทรที่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับ หากกลับมาเล่นให้ทีมชาติไทยจะเป็นประโยชน์ต่อทีมชาติในการสานต่อความสำเร็จ ต่อความเป็นยอดทีมในระดับเอเชียหรือการมุ่งหน้าไปสู่การคัดเลือกฟุตบอลโลกต่อไปในอนาคตก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมเชียร์ ธีราทรให้ประสบความสำเร็จกับทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสต่อไปนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าคิดถึงทุกคนนะครับสวัสดีครับ